สวัสดีนะครับ พบกับเกษตรสมบูรณ์ครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปเสียบยอด กิ่งมะม่วงมะม่วงเขียวใหญ่ครับ นี่ครับมะม่วงเขียวใหญ่ นี่ครับมะม่วงเขียวใหญ่ใหญ่จริงๆนะครับ ดูใบเขา ใบใบแก่เขาเทียบกับหน้าผม ใบเขาใหญ่จริงๆมะม่วงเขียวใหญ่ ที่ว่าลูกหนึ่ง เอ่อลูกหนึ่งของเขาหนักกิโลหนึ่งประมาณนั้นนะครับลูกเขียวใหญ่ ไปไปลองกันเลย
นี่เป็นมะม่วงบ้านนะครับ ต้นใหญ่ละต้นสูงละ สูงพอๆกับหัวคนละอ่า นี่กิ่งพันธุ์ผมตัดไว้ครับ เอาใบออก วันนี้ใจมีดอิโต้มาได้ละวันนี้ต้องใจมีดปลายแหลมแล้วครับ เพราะว่าเขาจะเสียบ ตั้งข้างมาได้ผ่ากลางครับ ผ่าข้างๆ ของเปลือกมันครับ ผ่าข้างๆเปลือกนี่นะครับลอง เข้าไปเนื้อนิดนึงแบบเฉือดๆเนื้อไปหน่อยหนึ่งครับ เดี๋ยวเนี่ยครับผ่าเป็นลักษณะแบบเนี้ย ไอ้ กิ่งพันธุ์ กิ่งพันธุ์มันจะเล็กกว่ามันจะน้อยกว่า ต่อนะครับ เราเลยต้องผ่าข้างๆด้านหนึ่งเขาจะเฉือนกว้างหน่อยครับยาวหน่อย ส่วนอีกด้านหนึ่งเขาจะเฉือนเล็กหน่อยหนึ่ง นะครับประมาณนี้ แล้วก็เสียบ เสียบเอาด้าน เวลาเสียบเอาด้านที่ว่าเขาเฉือนเยอะๆนะครับด้านกว้างเนี่ย เข้าข้างใน เข้าข้างในนะครับ เอาเข้าข้างใน ส่วนด้านที่เฉือนน้อยๆเนี่ยเอาไว้ตรงนอก นะครับเสียบขึ้นไปลักษณะแบบนี้ กาว่าอ่ะมิดแผล คือแผลที่เราเฉือนไว้อ่ะมัน มันมิดพอดีแล้วก็ เดี๋ยวเอาพลาสติกพัน ครับ ก็ เตรียมพลาสติกมาแล้วก็พัน พันรอบ นั้นก็พันนะครับ กดแน่นๆนะครับ พันให้แน่นเลย บ่ให้อากาศเข้าเลย แล้วก็พันให้มันแน่นเดียวครับ พันให้แน่นเลย แล้วก็ขั้นตอนสุดท้ายก็คือเอาถุงมาสวมครับนะครับ เสร็จแล้วก็เอาถุงสวมไว้ครับ สวมไปแล้วก็เอาหนังยางรัดไว้ครับ มาแน่น อันนี้ก็ใช้ได้แล้วครับผม ประมาณสัก สิบห้าถึงยี่สิบ วันก็ติดแล้วครับ เรียบร้อยครับ ง่ายๆครับ ลองไปทำกันนะครับ วิธีนี้ก็ มันก็ประหยัดเวลาดี กิ่งต้นที่มันใหญ่แล้วเราก็เอากิ่งพันธุ์ไปเสียบ กิ่งพันธุ์ดีๆไปเสียบยอดไว้เลยครับ มันก็ทำให้มันก็ทำให้เขาได้ได้ผลไวขึ้นครับ ได้เก็บลูกไวขึ้นเนาะ งั้นคลิปนี้ตีก่อนนะครับผม แล้วเจอกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ